ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับนี่ก็เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับเนาะวันอาทิตย์ที่ 7 มกราคม 2567 นะครับ ครับพ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มื้อวันศุกร์พี่น้องศุกร์ที่ 5 มกราคม 67 ลาวพัฒนาออก 593 675ครับส่วนเลขล่างก็ไปออก 36พี่น้อง ครับของพ่อแต้มก็ หลุดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเอาสูตรหนึ่ง หลุดพี่น้อง แต้มกลับขอโทษขออภัยหลายเด้อครับเด้อ สูตรมันเข้าบัดบ่เอา ครับ สูตรนี้มันได้6กับ1เนาะพี่น้องเนาะกับมา6มาล่าง เนี่ยพอแต้มผันมาเอาสูตรนี้8กับ9หลุด คันยามบ่เอามาลงก็เดินดีดีพี่น้อง คันเอามาลงมันหลุดไปเลย นะครับ หนึ่งคนนี้มันได้6กับ7กับเบิ่งไว้เด้อพี่น้องเด้อสูตรนี้สูตรมันหลุดนี่แต่พอแต้มก็จะเอาขึ้นมาเอาคือเก่านี่ล่ะหนีจากสูตรนี้บ่ได้ดอกพี่น้อง <laughs> ครับมันได้3กับ8นะครับ3กับ8เอาจดไว้พี่น้องจดไว้เนาะครับเนาะสายวิ่งสายหลุดนะครับ ครับพ่อแต้มพาไปเบิ่งสูตรใหญ่บัดนี้ สูตรนี้ก็มีสูตรหลุดสูตรเข้าอยู่พี่น้อง ครับนี่6 7 8ก็มา7มา6นะครับ อันนี้ก็6 7 8 6กับ7มานี่7 8 9ก็มา7นะครับ อันนี้0 1 2หลุดนะครับ นี่9 0 1 9 0 1ก็หลุดอันนี้7 8 9ก็มา7นะครับ ครับมาเบิ่งงวด วันจันทร์พี่น้อง8 9 0 2 3 4 7 8 9 2 3 4 3 4 5 2 3 4นะครับ มันสิมีอยู่789กับ890ครับ ส้นกันอยู่8กับ9ส่วนสูตร2 3สูตรนี่4สูตรนี่ก็สิส้นกันอยู่2 3 4 3 4 5ก็สิส้นกันอยู่3กับ4นะครับ2กับ2ส่วนหน่อยกว่าหมู่ นะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็จะเอา อ่อนเก่าเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งว่า3มันจะมี3หยัง ก็จะมี37นั่นบ่ครับ37 39 30ถ้า0สิมานะครับสูตรนี้ มันมี0ตัวเดียว ครับถ้า8 8ก็มีส้นกันอยู่2สูตรที่พี่น้องนี่8ครับก็จะมี82 83เต็มๆก็คือ8 84 82 84 8กับ3ก็สิบ่น่ามานำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับก็สิมี8หารตัวหนึงกันไว้ เห็นบ่ครับ เอาหรือไว้ซี่เอาไปจับใส่กันแล้วล้อมกันเลยนะครับเด้อ ครับนี่ก็มีซ้ำนี่ล่ะ แต่ว่าสูตรเลขวิ่งเฮาก็ได้3กับ8นะครับแต่ว่า3นี่ส้นกันหลายสูตรอยู่ เอา รถเนาะพี่น้องเนาะ วันจันทร์ ที่8พี่น้องเนาะ ครับ3กับ8พี่น้อง ฟันตัวเดียวไปเลยพี่น้อง3ตัวเดียว ครับ3ก็จะมี3 30 37 39กันไว้33พี่น้อง8 82 8กับ3บนามานำกัน มี82 84 85นะครับ เอาซ้ำนี่พี่น้อง ตามโปรแกรมเบิ่งจากสูตรแล้วมันก็มีซ้ำนี่ นะครับ ครับเตรียมแค่นี้6 7หางเนาะพี่น้องเนาะ33เนี่ยกันไว้ได้พี่น้องเด้อ33 88นำเนี่ย เอา88นำตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ กันไว้33 33 88นะครับ ครับมีแค่นี้นะครับ เอาใส่วิ่งใส่รูดได้พี่น้องเด้องวดนี้มันใจ3นะครับ รอมึงส่วน3นี่ส้นกันหลายสูตรมันสิมาบ่ แต่ว่า8ก็ส้นกันอยู่2สูตรเนาะที่เราเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ ครับหรือผิดพลาดประการใดพ่อแต้มก็กราบขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วงวดนี้พ่อแต้มก็ขอให้เขาได้เด้อ ปังๆเข้าตรงๆนะครับเนาะ FC ก็จะได้สุขๆมันๆกัน ครับ เอาเขามาแล้วก็อย่าลืมได้พี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจพ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บใจใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม